สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวรพัฒน์สอนสัตย์ศิโรจน์โสพลค่ะ อยู่ในช่วงของ GH3 สัญจร อยู่กับพี่แต้ค่ะที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้พี่แต้ได้แนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีผู้ฟังหน่อยค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่
ชื่อจริงเหรอคะ
เอาชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแต้ค่ะ
พี่แต้นะคะ ปีนี้พี่แต้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะ44เต็มค่ะ
อายุ 44 ปีนะคะ ชื่อพี่แต้นะคะ พี่แต้ขาก่อนที่จะเริ่มทาน GH3 เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
เรื่องสายตาค่ะสายตาแย่มาก
ที่แย่มากเป็นอะไรคะ
คือว่าตามันแบบตาต้อค่ะ
เป็นตาต้อ
ตาต้อค่ะ
นะคะ
แต่ว่าไม่ได้ไปรักษาไม่ได้ไปทำอะไรค่ะ
ตาเป็นตาต้อข้างเดียวป่ะคะ
ข้างเดียวค่ะข้างฝาค่ะ
ข้างขวาข้างเดียว มองไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
นะ มันรู้สึกว่าจะฟางอะค่ะ
พี่ แต้เป็นตาต้อมากี่ปีคะ
ไม่รู้ตัวเองอะแต่ว่ารู้สึกกับปีนี้มันแย่มากค่ะ <laughs> แย่มากเลย
เป็นมานานละนะคะ แต่มาปีนี้รู้สึกว่าจะทรุดหนักหน่อยนะคะทรุดหนักกว่าเดิม
ว่า ใช่ เคยเคยค่ะเคยไปหาหมอ
อ๋อ
แต่หมอก็ให้ยามากินก็มันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ
อ๋อ ไปหาหมอมาแปลว่ารักษามาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้น พี่แต้ขานอกจากเรื่องของตาต้อมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นไหมคะ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
<laughs>
อะไรอีกคะ
ปวดหลังปวดลงขา
ปวดหลัง ปวดขา
ขาปวดมาก
โอ
ขาซ้ายค่ะปวดมากเปียปวดอยู่ขาเดียวค่ะ
้ โอ้ สาเหตุคุณหมอบอกไหมคะว่ามาจากอะไร
เขาบอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ
อ๋อ มาจากกล้ามเนื้ออักเสบทำให้ปวดขา โอ้หลายโรคมากเลยเนาะ
เคยไปตรวจแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเอ็กซเรย์แล้วเขาก็ว่าแค่กล้ามเนื้ออักเสบค่ะ
ขาที่ปวดว่าปวดเยอะเนี่ย ปวดมานานกี่ปีแล้วคะพี่
ขานี่มาปวดทีหลังค่ะแต่ก็ไม่จำไม่ได้ว่ากี่ปี
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าหลังอะปวดนานมากเลยปวดมาจะ10 ปีแล้วเนี่ย
แล้วหลังจากที่ได้ทาน GH3 เนี่ย เป็นยังไงบ้าง อะไรดีขึ้นบ้าง
ก็รู้สึกว่าตัวก็เบานะ
ตัวเบาขึ้น
ตัวเบาแล้วก็สายตารู้สึกว่าจะดี
ตาเป็นที่เป็นต้อนะคะ
แล้ว ค่ะ มันจะสว่างขึ้นแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่จะสว่าง
สว่างกว่าเดิม
จ้ะ
หลังที่เคยปวดมา10 ปี
ก็มันก็รู้สึกจะเบาอะนะแต่ว่าก็ยังแค่กินแค่7
เบาขึ้น
วันเองก็ยังไม่รู้ผลมาก
เพิ่งทานได้แค่7 วันเองนะคะ
ค่ะ
พี่แต้ทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดค่ะ
เช้าสอนก่อนนอน2ตามสูตรเป๊ะเลยนะคะ
จ้ะ ใช่
เพิ่งได้7วัน นี่กำลังสั่งกล่องที่2มาทาน
ค่ะ
นะคะ ขาที่ปวดเบาขึ้นไหมคะ
ก็รู้สึกว่าดี
ดีอาการนอนไม่หลับล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
นั่นดีเลยค่ะ ดีเลยเพราะว่า ตอนนอน2 ทุ่มเพราะว่าจะนอน2 ทุ่ม
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ตื่นประมาณตี 3ไปเลยตี 3แล้วก็เดี๋ยว สักพักมันก็จะลุก
ก็คือ2 ทุ่มถึงตี
สาม
3คือรวดเดียวเลย
รวดเดียวค่ะ
จากปกติก่อนหน้านี้การนอนหลับเป็นยังไงคะ
สองชั่ว 2 ชั่วโมงค่ะ2 ชั่วโมงตื่นที
ตื่นทุก2 ชั่วโมงแต่ตอนนี้คือรวดเดียวเลย
ใช่ ใช่
ทั้ง7 วันที่ทาน GH3 เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ น่าดีใจมากๆเลยนะคะที่สุขภาพดีขึ้นทุกๆอย่างนะคะแล้วตรงไหนอีกบ้างที่ดีขึ้น
ค่ะ
ผิวพรรณหน้า
ก็ไม่ได้สังเกตช่วงตัวช่วงแต่สังเกตช่วงหน้าที่รู้สึกว่าหน้ามันจะดีกว่าเก่าอะค่ะ
ดีขึ้น
<laughs> หน้าจากหน้าที่เคย
ดีกว่าเก่ายังไงคะ
จากหน้าที่มันเคยแบบเหี่ยวๆอะมันก็รู้สึกว่ามันดีอะ
มันตึงขึ้น ปกติมีฝ้าไหมคะ
มีค่ะ
ตอนนี้ฝ้าจางลงไหมคะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนิดหน่อยอะค่ะเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะ
เพิ่ง7 วันเองเนาะดีขึ้นขนาดนี้
แต่ 7 วันนี้มันก็ <laughs> คงจะเห็นผลช้านะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าดีแล้วค่ะ
พอใจแล้ว
ค่ะ
นะคะนี่คือคำยืนยันจากพี่แต้นะคะหลังจากได้รับประทาน GH3 นะคะ
ค่ะ
พี่แต้ขา อยากจะให้ พูดถึงนะคะแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า GH3 ให้กับผู้ฟังทางบ้านหน่อยที่กำลังฟังเราสองคน จัดรายการอยู่ในขณะนี้นะคะว่าตัวนี้เป็นยังไงพี่ทานแล้วดียังไงบ้างนะคะ พูดจากใจเลยค่ะ
พูด <laughs>
คิดยังไงพูดอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็อยากจะให้ คนที่ในตัวที่ว่ามีโรคหรือว่าอะไรอยากจะให้เขาเปิดใจกินนะคะอยากจะให้เขาเปิดใจกินสักนิด
ค่ะ
เพราะว่า
เผื่อเป็นบุญนะคะ
ใช่ถ้าไงอะเผื่อจะหายอะเผื่อจะถูกยาตัวนี้
ค่ะ
เพราะมันเป็นยาแบบอาหารเสริมอะค่ะ
ค่ะนี่คืออาหารเสริมนะคะไม่ใช่ยา
ค่ะ
นะคะนี่ก็คือ
อาหารเสริม
น้ำเสียงใสๆนะคะที่ออกมาจากใจของพี่แต้นะคะณอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีที่รับประทานแล้วเพียงแค่7
ค่ะ
วันนะคะสายตาที่เป็นต้อเนื้อใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ต้อเนื้อก็ดีขึ้นอาการปวดหลังที่เป็นมา10 กว่าปีก็เบาตัวขึ้นปวดน้อยลงขาที่เคยบวมเคยปวดก็ปวดน้อยลง
เบา ค่ะ
ฝ้าที่แก้มก็จางลงหน้าตาดูสดใสนะคะอิ่มเอิบขึ้นนะคะ
นะ จากนอนหลับก็
นอนไม่หลับนะคะก็นอนหลับสนิทนะคะสอนในนามของบริษัทดีนอนนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะที่ได้ฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ทบทวนฟังด้วยเหตุด้วยผลถ้า
นอนไม่หลับก็นอนหลับดีค่ะ
GH3 สามารถที่จะช่วยทำให้โรคที่ท่านเป็นอยู่บรรเทาเบาบางลงได้นะคะเราทุกคนยินดีค่ะที่จะส่งมอบนะคะ GH3 ถึง ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่านอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้ สอนกับพี่แต้นะคะต้องขออนุญาตลาผู้ฟัง ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะโอกาสหน้าคงเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ